อุ้ยน่าสนใจมากเขาเปลี่ยนโฉมใหม่ Renovate Jaspal Flagship Store ชั้น สอง ที่ Central World ค่ะ ด้วยการเอ่อใช้ดีไซเนอร์แบบอิตาเลียนเอ่ออย่างใน detail ของของการตกแต่งอ่ะเขาเอากระเบื้องที่เป็นฝีมือของคนไทยเนี่ย
อ่า
มาอยู่ในดีไซน์ที่เป็นอิตาเลียนแล้วต้องรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากก็ต้องขอบคุณที่เขาแบบเอ่อผลักดันเสน่ห์ฝีมือของคนไทย อันนี้พูดถึงแค่การเปลี่ยนโฉมของร้านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีคอลเลกชันที่เขาเปิดใหม่ด้วยก็คือ Be Your Own Star ซึ่งเหมาะมาก ๆ ในช่วงปลายปีที่แบบใครกำลังหา item เด็ด ๆ ที่จะแบบไปปาร์ตี้ก็มาแวะกันที่ Jaspal ได้เลยค่ะ
เล็งชุดแนวไหนไว้บ้างไหม
โอ้ยเยอะมากอย่าง ชุดวันนี้นี่ก็อยากจะ เอฟ ไว้
อ่า
ไปปาร์ตี้ปลายปี
ได้อยู่
ได้อยู่เนี่ยแบบ
เล่นฟงอ่า
อ่า
เล่นไฟ
ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะ
ค่ะมาเที่ยวกันได้มาชมกันได้
ใช่ค่ะ ก็อยากให้มาชมกันอ๋อแล้วเขามีสินค้า Home and Lifestyle ซึ่งเป็น section ใหม่ด้วยค่ะ ก็ใครที่ชอบแต่งบ้านอย่างเอ่อปลายปีอยากจะแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้แบบตัวเองมีความมี passion ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เราสามารถมาแบบเลือกของตกแต่งที่ Jaspal ได้ไปตกแต่งบ้านได้ค่ะ
ค่ะ อ่าแต้วล่าสุดเหมือนอัปเดตกับเต้ย
ค่ะ
ไม่เป็นเป็นโสดซะแล้วเพื่อนแจ้งข่าวบ้างไหมคะ
อ๋อพอทราบอยู่บ้างค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เสียดายไหมคะ
ก็เนาะเราก็นิดนึงเหมือนกันค่ะ แต่แต้วก็เคารพในการตัดสินใจของเต้ยอยู่แล้ว แต่ว่าเต้ยรู้ดีที่สุดว่าเขาเหมาะแล้วก็รู้สึกว่าอะไรคือความสุขในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาเขามาปรึกษาแต้วไหมคะ
ไม่เลยไม่ค่ะ
คือเหมือนเต้ยเคยบอกว่ายังไม่มีโอกาสพาไปเจอแก๊งเฟอร์บี้จนเลิกกันได้มีโอกาสเจอเขาสรุป
แรงอะ <laughs> ก็จริงๆมีโอกาสได้เจออยู่แล้วค่ะแต่อาจจะไม่ได้เจอกันครบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ได้เจอไหมคะ จริงๆมองว่าส่วนตัวเรามองว่าคู่นี้เขาน่ารักยังไงบ้างหรือแอบเสียดายอะไร
ก็จริงๆไม่ไม่ค่อยอยากแบบพูดเยอะเดี๋ยวแต่ว่าทุกคนในการที่แบบจบความสัมพันธ์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เอิ่มเสียดายได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่ที่สุดเนอะเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ที่ดีต่อกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจหรือแบบอะไรบอกเต้ยไงบ้าง
ไม่เลยแต่ว่าเต้ยเขาเป็นคน strong มากอยู่แล้วเขาเหมือนแบบเขาเขา work ข้างในเยอะอะค่ะในการแบบว่า self love นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเขาแบบ inspire คนด้วย ซึ่งแต้วคิดว่าเขาถ้า once ถ้าเขาต้องการกำลังใจเขาก็จะเดินมาบอกเราเองแหละแล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบมีกำลังใจที่ดีที่ที่จะให้เขาอยู่แล้ว
คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราพร้อม support
ใช่เขารู้เขารู้รู้แหละรู้
ช่วยตบไหล่เพื่อนยังไงบ้างคะที่เขามาปรึกษา
ไม่เลยค่ะเขาพูดด้วยความแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็แบบอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เราเราคิดว่าเขาเลือกแล้วแหละอืมใช่
อ่าได้ได้จะมีโอกาสรวมแก๊งเมาส์มอยค่ะไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เห็นภาพกันค่ะ ตอนนี้ยัง
ใครคิวยากสุด
เออ ยากกันหมดเลยค่ะ
หรือว่าพอนัดเราล่มตลอดเลยคะ
ใช่ค่ะ ก็มันมันเหมือนแบบ มันต่างคนต่างไปทำงานเวลาทำงานมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิวก็มีลูกอาจจะคลอดอีกอะไรอย่างเงี้ยพะรุงพะรังกันไปหมดค่ะ
เตรียมเตรียมรับขวัญหลานคนที่สองยังไงบ้าง
ก็ คนแรกยังเจอไม่ค่อยเท่าไหร่ จะมาอีกคนละก็เดี๋ยวไว้รอโตทีเดียวเลยละกันแล้วเดี๋ยวไปเล่น
ไว้รับลูกทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนก็ไปสองคนแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วตัวเองล่ะคะแต้วค่ะ
เพื่อนลูกสองแล้ว
อ๋อ
สองแล้วเมื่อไหร่จะ
สองแล้ว
อ๋อ
คิวเราสินะ
นั่นสิคะรอเลิกอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ
เลิกแต่งเหรอคะ
มา ก็ทุกอย่างมันเป็นเลิกได้ค่ะแล้วก็เราก็รอจังหวะชีวิตของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จังหวะชีวิตนั้นใกล้เข้ามาหรือยังคะ
นั่นสิคะไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
มันมีสัญญาณหรือยังคะแต้ว
เหมือน
นั่นสิคะ
หรือเราจะต้องแบบว่าไปกระแทะถามฝั่งทางนู้นบ้างอะไร
กระทุ้งกระทุ้งให้เขา
เออ
เออกระทุ้งไหมหรือยังไง
แบบ
ก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ เราก็ไม่แบบไปไปเร่งอะไร
เออ
เหมือนเรารออยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราเราก็
ไม่ไม่
busy อยู่ เราก็มีภารกิจหลายอย่าง
หรือเป็นเพราะว่า เขาเพิ่งผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มาด้วยเราก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เออ
อันนั้นก็ไม่รู้อะแต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมีช่วงจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่อง เนาะไม่ไม่มีอะไรแบบแบบ เราไม่เราไม่สามารถ plan ได้ขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยไปเรื่อย
แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาให้ต้องให้กำลังใจพี่มนายยังไงบ้างครับว่าแบบ ช่วงงานงาน
ๆค่ะ
นะ
ก็เราเราก็เป็นสาย support เราก็พร้อม support ทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดูแลกันค่ะ day by day ใช่
เรียกว่าก็คือไปอยู่คอยอยู่เคียงข้างทุกวันในตลอดที่ทำงาน
ก็ไปช่วยว่าเราสามารถแบบแบ่งเบาอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รู้ว่าตอนนั้น เออเราก็ผ่านประสบการณ์มาเนอะก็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 เราก็ช่วยในส่วนที่บางทีแบบเอ่อในเรื่องการดูแลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่ามันจะเห็นแบบขัดกันตอนที่แบบเจอช่วงเวลาลำบากอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่เราแบบได้พิสูจน์อะไรตรงนี้
จริงๆมันก็เป็นหนึ่ง chapter ในชีวิตเนอะแต่ว่าก็เอ่อแค่ปล่อยให้เวลามันเยียวยา เพราะว่าแต่ละคนถึงต่อให้เราผ่านประสบการณ์นี้มาเหมือนกันนะแต่ว่าประสบการณ์แต่ละคนที่ได้เจอความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันมันไม่เหมือนกันขนาดนั้นอยู่แล้ว เราก็ดูเอ่ออย่างที่บอกอะดูวันต่อวันวันไหน ไม่ไหวก็เราก็เอ่อพร้อมจะมีคำพูดหรือว่าอะไรที่จะแบบคอยคอยคอยทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็คือความหวังดีที่มีให้กันแหละ
แล้ววันนี้เขาดีขึ้นขึ้นมาสักนิดมาบ้างยังคะ
ก็ก็ดีขึ้นดีขึ้น
เป็นเพราะได้กำลังใจจากเรา
ก็มีกำลังใจหลายคนที่พร้อมจะให้อยู่แล้ว
ผ่านเรื่องเศร้าๆมาแล้ว ทีนี้ปลายปีเราจะมีเติมความหวานอะไรกันบ้างไหมคะพี่แต้ว
เอ่อยังไม่ได้มี plan ขนาดนะคะตอนนี้ยังแบบถ่ายละครใกล้ๆจะแบบปิดกล้องแล้วค่ะก็ก็ยังแบบ
ไม่มีแผนเขาดาวน์
ยัง ยังยังไม่มีคือแต่ว่าเขาดาวของแต้วมันน่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าเอาจริงๆก็ยังแทบจะไม่ค่อยได้แบบมีเวลาอยู่กับคุณแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คงเป็นช่วงเวลาที่อยู่แบบอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆคู่เราลงตัวรู้สึกว่าแบบระยะเวลาที่คบกันมาค่ะมันลงตัวมากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วอะแต้ว
ก็ก็ดีนะคะก็รู้สึกว่า support กันและกันค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
อ่าขออนุญาต
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องสัญญาช่องขออนุญาตถามแล้วกัน
อ๋อ ค่ะ
เออมีข่าวแว่วๆมาว่าแบบเออจะใกล้หมดแล้วเรื่องจริงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อใช่ใช่ก็ก็ใกล้ๆแล้วค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้มีได้ไปคุยกับผู้ใหญ่
ก็คุยกันตลอดกินข้งกินข้าวกันตลอด
ช่วงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้หลายคนจะลุ้นว่าจะไปต่อไหมหรือว่ายังไงเออ
นั่นนะสิ
งานได้
ลุ้นต่อไปนะเออ
ยังไม่หมด
ไอ้
เหลือเหลืออีกเท่าไหร่อะคะแต้ว
ก็ใกล้ๆแล้วค่ะไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่นอนค่ะ
จริงๆเรามีคำตอบในใจ
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องจะต้องคิดคำนึงว่าจะเซ็นต่อหรือว่าจะไป อิสระ
อิสระ
มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึง
ก็คงเป็นเรื่องของงานแหละก็ก็ก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็เพื่อการทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันแบบเป็นการทำงานที่เรามี passion อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ว่าเอ่อผลกว่าผลงานจะออกไปอ่ะมันก็แบบมันคือการทำงานอีกเป็นปีๆเลยต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือความสุขของการ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ก็คิดคิดอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูกัน
จริงๆน้ำหนักน้ำหนักไปทางไหนเอ่ยต่อหรือไม่ต่อยังไงตอนเนี้ยในใจเราน้ำหนักไปทางไหนมากกว่ากัน
ค่ะ <laughs> ก็ น่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูค่ะ
จริงๆจริงๆโตขึ้นแล้วมุมมองการทำงานในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปหรือยังไงไหมครับ
เปลี่ยนไปไหมคะเออแต้ว
เรื่องการทำงานเรื่องการแสดง
เอ่อ ก็น่าจะเป็นอะไรที่เราพอจะรู้ว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกที
ใช่รอดูกันค่ะเป็นกำลังใจให้แหละยังไงก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ตอนนี้มีเรื่องอะไรนะคะ
ยัง
ในวันที่ฝนพร่างพรายค่ะ
เล่นกับมาริโอ
เมาเรอ
ในรอบแปดปี
ใช่แล้วค่ะ
อย่างอย่างเต้ยค่ะเต้ยก็ตัดสินใจไม่ต่ออะไรเงี้ยจริงๆเพื่อนดีๆปัจจัยในการตัดสินใจของเรามีผลกับการตัดสินใจเราไหม
ไม่หรอกแต่ว่าแต่ละเส้นทางแต่ละคนก็ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเราลุ้นนะเราฟัง
รอลุ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ข่าว
โอเค
ขอบคุณนะคะ